ตอนนี้เราอยู่ที่เดอะซันสวนน้ำลองฟูข่าวว่าตอนเย็นนี้จะมีมินิคอนเสิร์ตก็คงตอนเย็นอาจจะได้ดูเฮ่แน่ตอนนี้เอากระเป๋ามาเล่นน้ำด้วยรู้จะได้เล่นเปล่าอยากจะเข้าไปเล่นน้ำแก่ร้อนมาก

สองคนครับเพื่อนนแบกคนเงานยพูดถึงบรรยากาศมันก็ดีครับในภาคเหนือนี่น่าจะมีที่เดียวอีกหน่อยถ้าสร้างเสร็จคงคนเยอะหนา Name is written in the sand. ก็คอยติดตามข่าวสารของเด e s ซัได้ที่แฟนเพจ Facebook ของเด e s ซัได้ค่ะหากใครที่ยังไม่ได้ไปกดไลค์เป็นแฟนกันนะคะก็ขอเชิญเข้าไปได้ค่ะเร์าไปที่ facebook.com t h e s u n ะ e ัน e n วนะคะหรือจะเป็นการติดตามข่าวสารในวิทยุนะคะเราก็มีรายการวิทยุที่กระจายข่าวสารสำหรับนนี้เอารถมาเอง we no, no. some day i will find my way back to where your name is written in the sand bring it back